สวัสดีครับนะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีการติดตั้งแคชบาร์ของ ADV สามห้าศูนย์ นะครับ ตัวปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ตัวนี้งานเป็นแบบไม่ต้องยึดพักเท้านะครับ นะครับ ตัวนี้งานตัวนี้จะมีค้ำใต้ไฟนะครับ จะอยู่ลักษณะอย่างนี้ครับ อันนี้เป็นน็อตเดิมของรถนะครับ จะเป็นเบอร์ สิบสอง เอ็ม แปด นะครับ น็อตเดิมมันจะอยู่จุดนี้ครับ ตัวให้ให้ให้ลูกค้านะเอาชิ้นนี้ออกมาก่อนนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ลองลองดูมันจะมีหัวพลาสติกตัวนี้ครอบอยู่นะครับ ให้ เอายังไงก็ได้ครับตามความสามารถให้เอาน็อตตัวนี้ออกมาก่อนนะฮะ นะครับ พอลูกค้าเอาออกมานะครับ ก็ให้ใส่ในลักษณะนี้นะครับ อันนี้จะมีเทคนิคนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าตรงนี้พื้นที่ทำงานมันน้อยนะฮะจะมีกิ๊บปลั๊กสายไฟอยู่จุดนี้ให้ทำการบีบแล้วก็ปลดออกมา พอคุณคุณปลดออกมาคุณดึงมาเนี่ยคุณจะมีพื้นที่ในการทำงานมากขึ้น คุณจะสามารถใส่กับจุดนี้ได้เหมือนเดิมนะฮะ นะครับ พอคุณใส่ไปนะครับ มันจะอยู่ในลักษณะแบบนี้ครับ ซึ่งให้มันให้ตัวได้ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาไล่ขันทีหลังให้แน่นนะ อ่า ประมาณนี้ครับ อ่า ครับผมต่อมานะครับ ก็เดี๋ยวจะมาติดตั้งตัวด้านข้างก่อนนะครับ อ่า จะมีบูทให้อยู่นะฮะ ก็ตัวสั้นเนี่ยให้ใส่ด้านหน้าซ้ายขวาสองฝั่งนะ แล้วก็บูทตัวยาวที่เหลือนะใส่จุดนี้นะสองตัวฝั่งละสองตัวนะครับ อ่าครับ พอใส่แล้วจะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ อ่า ให้ลูกค้านะครับใส่แค่หลวมๆนะครับ ให้สามารถโยกให้ตัวได้ประมาณนี้นะครับ อ่า อีกฝั่งนึงก็ใส่ในลักษณะนี้เหมือนกันครับ อ่า ครับ พอลูกค้าใส่ทั้งสองฝั่งเสร็จนะฮะ โดยที่ทั้งสองด้านจะต้องให้ตัวได้นะครับ อ่า นะฮะ แล้วก็จะมีน็อตเหลืออยู่นะฮะทั้งหมดนะครับ แล้วก็ให้ลูกค้าใส่ด้านหน้าต่อนะฮะ ตรงนี้ถ้ารูสล็อตปรับได้นะครับ ให้ใส่ตรงจุดด้านหน้าใต้นี้นะฮะ อ่า นะครับ พอเรายึดเสร็จนะครับ ก็จะอยู่ในลักษณะประมาณนี้นะครับ โดยทั้งหมดนะครับ ผมยังไม่ได้ขันแน่นนะฮะ เพื่อที่เราจะได้สามารถปรับได้นะครับ อ่า แล้วก็ส่วนนี้ก็เป็นการไล่ขันน็อตให้หมดนะครับ ทุกจุดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกรอบนึงครับ อ่า นะครับ พอลูกค้าติดตั้งไล่น็อตทุกจุดเสร็จแล้วนะครับ ก็ใช้จุกยางนะครับ ปิด อ่า ปิดตัวรูที่เรายึดน็อตนะครับ อ่า เพื่อกันน้ำกันอะไรเข้าไปนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ครับ อ่า ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะไม่ต้องยึดตรงพักเท้าเหมือนเดิมนะครับ เหมือนตัวของเก่าๆนะฮะ อันนี้ตัวสำหรับรุ่น ADV สามห้าศูนย์ นะครับ ปี ยี่สิบห้า ขึ้นไปนะครับ อ่า ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้ลูกค้านะครับ ตัวในรูปในคลิปนี้จะเป็นสีสีบอลเงินนะครับ ครับ ถ้าเกิดมาเป็นสีดำครับ ผมขายอยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาทนะครับ อ่า ติดตั้งฟรีนะครับ ร้านอยู่ชลบุรีนะฮะ บางพระศรีราชานะครับ ถ้าเป็นสีบอลเงินก็จะอยู่ที่ สามพัน บาทนะครับ ต่อชุดนะครับ ฟรีค่าแรงติดตั้งครับ ถ้าลูกค้าเป็นจัดส่งก็ ขออนุญาตนะครับ เก็บค่าจัดส่ง สองร้อย บาทนะครับ แต่ถ้าลูกค้าอยู่จังหวัดพื้นที่ห่างไกลก็จะมีค่าบริการนะเพิ่มเติมคิดตามจริงก็ได้ครับ ไม่ได้ซีเรียสครับ เดี๋ยวจะพยายามถ่ายให้ดูมุมทุกมุมนะ นะครับ